บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมในหัวข้อเรื่อง ความชื่นชมยินดีกับสติปัญญา และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 8 ข้อ 14 ถึงข้อ 17 นะครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 8 ข้อ 14 ถึงข้อ 17 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ยังมีอนิจจังอีกอย่างหนึ่งที่กระทำกันบนแผ่นดินโลก คือมีคนชอบธรรมรับเคราะห์ อันเป็นเคราะห์ที่คนอธรรมควรรับ และมีคนอธรรมรับเคราะห์อันเป็นเคราะห์ที่คนชอบธรรมควรรับ ข้าพเจ้ากล่าวได้ว่า นี่ก็อนิจจังด้วย แล้วข้าพเจ้าจึงสนับสนุนให้หาความสนุกสนาน ด้วยว่าภายใต้ดวงอาทิตย์ มนุษย์ไม่มีอะไรดีไปกว่ากินและดื่มกับชื่นชมยินดี โดยว่า อาการนี้คลุกคลีไปในการงานของตนตลอดชีวิตของตน ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานแก่ตนภายใต้ดวงอาทิตย์ เมื่อข้าพเจ้าตั้งใจจะเข้าใจสติปัญญา และทราบธุรกิจที่กระทำกันในโลก ที่เขาอดหลับอดนอนทำกันตลอดวันตลอดคืน แล้วข้าพเจ้า จึงเห็นภารกิจของพระเจ้าว่า มนุษย์ค้นหาความเข้าใจในภารกิจที่บังเกิดอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์หาได้ไม่ เพราะว่ามนุษย์จะออกแรงค้นหาสักปานใดก็ยังจะค้นหาให้พบไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นอีกแม้ว่านักปราชญ์คนใดนึกเอาว่าเขาจะเข้าใจแล้ว เขาก็ยังค้นหาไม่พบ คุณผู้ฟังครับ ผู้เขียนพระธรรมปัญญาจารย์ซึ่งเป็นนักวิชาการระบุว่าเป็นกษัตริย์โซโลมอนนั้นได้เรียกตนเองว่าปัญญาจารย์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดกษัตริย์ในเยรูซาเล็ม นะครับ พระองค์ได้แสดงให้เราได้เห็นว่า ชีวิตที่ไม่มีพระเจ้าเป็นอย่างไร และจำเป็นที่เราจะต้องให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิต พระองค์ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความจริงอันยุติธรรมของชีวิตในโลกที่ตกอยู่ในบาปว่า คนชอบธรรมรับเคราะห์อันเป็นเคราะห์ที่คนอธรรมควรรับ และมีคนอธรรมรับเคราะห์อันเป็นเคราะห์ที่คนชอบธรรมควรรับ นะครับแต่อย่างไรก็ตามแทนที่จะยอมถูกกดทับด้วยความไม่ยุติธรรมดังกล่าวนั้น โซโลมอนกลับสนับสนุนให้เรามีสันติสุขกับชีวิต เพื่อเราจะเปรมปรีและความชื่นชมยินดีจะอยู่เคียงข้างเราไปในการงานตลอดวันคืนแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าทรงประทานแก่เราภายใต้ดวงอาทิตย์นะครับ แต่ในตอนท้ายของพระธรรมเล่มนี้ ผู้เขียนได้เตือนกับเราว่าถ้าคนใดมีชีวิตอยู่ได้ตั้งหลายปี จงให้เขาเปรมปรีในปีเดือนเหล่านั้น แต่ให้เขาระลึกถึงว่า วันมืดก็มีมาก คุณผู้ฟังครับ ดอกซากุระที่มีกลิ่นหอมจะบานสะพรั่งเป็นสีชมพูอ่อน และมีชีวิตชีวาทั่วญี่ปุ่นในทุกฤดูใบไม้ผลินะครับ ซึ่งสร้างความสุขให้กับผู้อยู่อาศัยและก็นักท่องเที่ยว นะครับธรรมชาติของดอกไม้ที่มีอายุเพียงสั้นๆ ทำให้ชาวญี่ปุ่นได้ตื่นตัวในการดื่มด่ำความงามและกลิ่นหอมขณะที่ดอกไม้ยังเบ่งบาน ระยะเวลาที่ได้สัมผัสเพียงสั้นๆ ยิ่งทำให้อยากจะไปชมดอกซากุระนี้มากยิ่งขึ้นนะครับพวกเขาได้เรียกความเพลิดเพลินที่กระทำอย่างตั้งใจต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ว่าการตระหนักถึงความไม่ยั่งยืนของสรรพสิ่งที่สวยงาม คุณผู้ฟังครับในฐานะมนุษย์ เป็นที่เข้าใจได้ว่า เราอยากแสวงหาและยืดเวลาความรู้สึกถึงความสุขนั้นไว้นะครับกระนั้นความจริงที่ว่าชีวิตเต็มไปด้วยความยากลำบากนั้นหมายความว่าเราต้องบ่มเพาะความสามารถที่จะมองทั้งความทุกข์แล้วก็ความเพลิดเพลินผ่านเลนแห่งความเชื่อในพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักนะครับเราไม่จำเป็นต้องมองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไป และไม่ควรสร้างมุมมองชีวิตที่สดใสเกินจริงให้กับตัวของเราเอง คุณผู้ฟังครับ พระธรรมปัญญาจารย์เสนอแบบอย่างที่เป็นประโยชน์แก่เราแม้ว่าพระธรรมเล่มนี้บางครั้งถูกมองว่ามีแต่คำพูดในแง่ลบ แต่กษัตริย์โซโลมอนพระองค์นี้ที่กล่าวว่าสารพัดอนิจจัง ยังทรงสนับสนุนให้ผู้อ่านหาความสนุกสนานจากสิ่งง่ายๆในชีวิตด้วยโดยกล่าวว่า ด้วยว่าภายใต้ดวงอาทิตย์ มนุษย์ไม่มีอะไรดีไปกว่ากินและดื่มกับชื่นชมยินดี คุณผู้ฟังครับ ความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นเมื่อเราทูลขอให้พระเจ้าทรงช่วยให้เราเข้าใจสติปัญญาและเรียนรู้ที่จะสังเกตทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ ทั้งในฤดูกาลที่งดงามและในฤดูกาลที่ยากลำบากโดยรู้ว่าทั้งสองนั้นล้วนไม่ยั่งยืนในโลกใบนี้นะครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณกำลังอยู่ในฤดูกาลแบบใดในโลกนี้ และคุณจะพบความชื่นชมยินดีในนั้นได้อย่างไร มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความงดงาม และความชื่นชมยินดีในชีวิตของข้าพระองค์ จึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อมีพระเจ้าชีวิต ดูงดงาม เพราะเราได้พบผ่านความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ในวันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เมื่อมีพระเจ้าชีวิตดูงดงามเพราะเราได้พบผ่า นความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ในวันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม